วัดชัยวัฒนาราม อีกหนึ่งวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ที่มีสถาปัตยกรรมไม่เหมือนวัดอื่นในอยุธยา บางส่วนรับอิทธิพลจากศิลปะขอม วัดชัยวัฒนารามเป็นวัดหลวงที่ใช้บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพ พระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ในสมัยอยุธยา อยู่ที่ตำบลบ้านป้อม พระนครศรีอยุธยา แผนผังการออกแบบวัดเป็นตามคติความเชื่อโบราณ มีเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลาง จำลองจักรวาลไว้ในองค์ประกอบของวัด โดยพระปรางประธานหมายถึงเขาพระสุเมน ปรางบริวารที่มุมทั้งสี่สื่อถึงเขาสัตตบริพันธ์ เมนทิศ เมนราย สื่อถึงทวีปใหญ่น้อย และระเบียงคดก็คือเขาจักรวาล กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย